สวัสดีครับ Kanate Sripiboon นะครับ รหัสพนักงานนะครับ ห้าหก นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ประจำช็อปนะครับ เทเลวิทบิ๊กซีสะพานควายนะครับ ส่วนรหัสร้านนะครับ สี่ ห้า เอ ศูนย์ นะครับ underscore สี่สองสี่สี่ นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของจุดขายนะครับสำหรับสินค้า product ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Galaxy นะครับ Z Flip สี่ ห้า จี นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเปิดจองนะครับ Pre Order แล้วนะครับผมก็สำหรับโปรพิเศษสำหรับโปรเปิดจองนะครับ ก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับ มูลค่านะครับ รวมกว่านะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ คุณลูกค้าสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ มูลค่ารวม สองหมื่นห้าพัน บาทมีอะไรบ้าง มีดังต่อไปนี้ครับสำหรับต่อแรกนะครับ ลูกค้าที่สนใจจองนะครับ Galaxy Z Flip สี่ ห้า จี นะครับ ก็จะมีตัวนะครับ Samsung Care Plus นะครับ ซึ่งตัว Samsung Care Plus ตัวนี้เป็นประกันนะครับที่มีสิทธิพิเศษมากครับ เครื่องจอตกแตกนะครับ Samsung ซ่อมให้ฟรีเลย มูลค่านะครับถึง หนึ่ง ปีเต็มนะครับ แล้วก็ได้ Samsung Galaxy Butler Go นะครับ ซึ่งเจ้าตัวโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือโปรโมชั่นที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ อีก หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ยังไม่พอนะครับ ลูกค้านะครับสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะอัปเกรดนะครับ เจ้าตัว Samsung Galaxy นะครับ Z Flip สี่ ห้า จี นะครับ ว่าจากความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็น สองร้อยห้าสิบหก หรือความจุ สองร้อยห้าสิบหก เป็น ห้าหนึ่งสอง นะครับ หรือเลือกรับนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าอาจจะเป็นลูกค้าสตรีนะครับ จะมีกระเป๋านะครับ ยี่ห้อบอยนะครับ มูลค่าสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น Bobby Sharp นะครับ ถ้าลูกค้าไม่สนใจความจุไม่ใช่สายเทคนิคก็สามารถที่จะเลือกกระเป๋าได้ด้วยนะครับผมยังไม่พอสำหรับช่องทางผมดังที่แจ้งเอาไว้นะครับ ในรูปที่แปะอยู่นะครับสำหรับ Galaxy Z Flip สี่ นะครับ ห้า จี นะครับ ลูกค้าที่จองกับช่องทาง เอ เอส นะครับ จะได้ Box Set นะครับ Toy Story นะครับผมมูลค่านะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าแบบคิ้วๆเต็มๆเลยในส่วนของเรื่องของแถมนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพูดในส่วนของ Key ยู เอส พี นะครับ จุดขายของตัว Galaxy Z Flip สี่ ห้า จี นะครับ แน่นอนครับตัวนี้เป็นมือถือจอพับนะครับ Gen สี่ แล้วนะครับ สิ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับ คือในเรื่องของ Flex Camera ครับสำหรับเจ้าตัว Flex Camera ตัวนี้นะครับ คุณลูกค้านะครับสามารถที่จะถ่ายรูปได้โดยที่ไม่ต้องง้อขาตั้งกล้องด้วยความที่ body นะครับ ที่เป็นเหมือนในรูปเลยนะครับ เป็นลักษณะแบบจอพับนะครับ ก็สามารถถ่ายได้ทุกมุมมอง ถ่าย Quick Shot ได้นะครับ หรือจะถ่ายจากด้านหน้าก็ได้ อีกทั้งนะครับ เจ้าตัว Galaxy Z Flip สี่ ห้า จี นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีการถ่ายภาพกลางคืนที่ยอดเยี่ยมครับ คือโหมด Nightography ครับผม ซึ่งทำได้เหมือนกับตัว Samsung เอส ยี่สิบสอง ที่เปิดตัวไปเมื่อต้นปีนะครับผม อีกทั้งนะครับ ตัววัสดุนะครับสำหรับตัว Galaxy นะครับ Z Flip สี่ ห้า จี นะครับทำในตัวรอยพับนะครับทำมาจาก Armor อลูมิเนียมนะครับ ทนทานต่อแรงกระแทกนะครับผมได้เป็นอย่างดี และก็พร้อมกับกระจกกันรอยขีดข่วนที่ดีที่สุดนะครับ อย่าง Gorilla Glass Victus เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับผมในเรื่องของ Armor Aluminum เนี่ยขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ สามารถที่จะ ใช้งานนะครับนะครับ เปิดปิดนะครับ สูงสุดนะครับถึง สองแสน ครั้งหรือ ห้า ปีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นลูกค้า มั่นใจได้ในถึง product ของเราตัวนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงในส่วนของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง นะครับผมเร็วและแรงมากๆนะครับ ชิปเซตตัวนี้เป็น สี่ นาโนเมตร และก็ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้แรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะครับ ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ชิปตัวนี้จะประหยัดพลังงานที่สุด ไม่ว่าลูกค้าจะใช้งานทั่วไปเล่นเกม หรือโซเชียลนะครับ ก็สบายเพราะตัวนี้เป็นชิปเซตที่เป็นเรือธงมากๆเลยครับผม ต่อไปนะครับ ผมจะ พูดในส่วนของโปรโมชั่นของทาง เอ ไอ เอส นะครับสำหรับตัว Galaxy Z Flip สี่ ห้า จี นะครับ ดังนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับ ราคาเครื่องจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอ ไอ เอส ใจดีมากๆสำหรับลูกค้าที่เป็น Serenade นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gold Platinum นะครับ หรือ Emerald นะครับ จะได้รับลดสูงสุดเลยเลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เหลือเพียง สองหมื่นสี่พัน นะครับ สี่ร้อย บาท ซึ่งเจ้าตัว สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทตัวนี้นะครับ สามารถที่จะผ่อนสูงสุดสำหรับสาขาผลได้ถึง สิบ เดือน วันนี้คุณลูกค้าจ่ายเพียงแค่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของ Galaxy Z Flip สี่ ห้า จี ไปได้เลยนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นรายเดือนเป็นเน็ต Unlimited นะครับผม โปรอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้งานได้ไม่มีสะดุดแน่นอนครับ สำหรับในส่วนของ Target นะครับสำหรับ Television Big C สะพานควายนะครับ Galaxy Z Flip สี่ ห้า จี นะครับ ตัวนี้ ผมมี Target อยู่ทั้งสิ้น สี่ เครื่องครับ ก็จบการรีวิวจุดขายนะครับสำหรับตัว Galaxy Z Flip สี่ ห้า จี แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ